สวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ คุณครูโครงการห้องเรียนสีเขียวทุกท่านนะครับ ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ เพื่อฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ โชคดีมีชัยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ คุณครู นักเรียนทุกคนนะครับ ปีนี้นะครับ ห้องเรียนสีเขียวของเรานะครับ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็จะมีกิจกรรมดีๆ มาให้ได้ ร่วมกิจกรรมนะครับ กันเช่นเคยนะครับ แต่ว่า สถานการณ์ โควิด หรือโรคระบาด ที่เกิดขึ้นในรอบใหม่ของประเทศไทยเราวันนี้ ก็มีท่าทีที่จะ รุนแรงกว่าเดิมนะครับ รุนแรงกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะผ่านไปด้วยกัน เราก็จะมี รูปแบบการสื่อสารกันแบบใหม่ ซึ่งจะทำให้เรา ไม่ห่างเหินกันนะครับ และเราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างมีความสุขอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ โรงเรียนนะครับ คุณครูนักเรียน นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีของเรา ต่อไปนะครับ เพื่อพัฒนาเยาวชนของเราให้มีความสามารถ ในการที่จะเป็น ผู้นำของ ชาติหรือเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ขอให้ติดตาม นะครับ ติดตาม กิจกรรมจากห้องเรียนสีเขียว จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ห้องเรียนสีเขียวนะครับ Facebook ห้องเรียนสีเขียวนะครับ Instagram ของห้องเรียนสีเขียวนะครับ LINE แอด ไทม์ไลน์ของห้องเรียนสีเขียวนะครับ แล้วก็ยังมี YouTube ของห้องเรียนสีเขียวอีกนะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารและการร่วมกิจกรรมของเราได้อย่าง ดีที่สุด แล้วก็ไม่น้อยกว่าเดิม แล้วก็ จะทำให้เรานะครับร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้นะครับ ไม่ว่าโควิดจะอยู่อีกต่อไปนานเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะ ผ่านไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ขอให้ติดตามนะครับ ทางโลกโซเชียลเป็นหลักนะครับ ปีนี้สำหรับปีนี้นะครับ ก็ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้อำนวยการและคุณครูในโครงการห้องเรียนสีเขียวทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้จะมาขอสวัสดีปีใหม่ 2564 นะคะ ขอให้ทุกท่านห่างไกลจากโควิด และก็ยังร่วมโครงการห้องเรียนสีเขียวของเราต่อไปอย่างยั่งยืน ซึ่งในปี 2564 นี้ค่ะ จะมี โฉมใหม่ของห้องเรียนสีเขียวก็คือแอปพลิเคชันออนไลน์ รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีท่านผู้บริหารโรงเรียนและคุณครูโครงการห้องเรียนสีเขียวทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกๆโรงเรียนเนี่ยได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตลอดปี 2563 เลย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ปกติเนื่องด้วยโรคระบาดโควิด-19 นะคะทำให้หลายๆโรงเรียนเนี่ยต้องมีการปรับตัว รวมถึงทางห้องเรียนสีเขียวเช่นกันนะคะ จะเป็นการสื่อสารทางออนไลน์มากขึ้นนะคะ สำหรับในปีนี้เนี่ยทางทีมงานห้องเรียนสีเขียวก็ยังคง มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ ที่จะสนับสนุน องค์ความรู้ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็รวมถึงสื่อการเรียนรู้ให้กับทางโรงเรียน เพื่อที่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปดำเนินกิจกรรมลดใช้พลังงาน หรือการจัดการขยะ หรือการอนุรักษ์น้ำ หรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ ภายในโรงเรียนได้อย่างเต็มที่นะคะ ในปีนี้ก็อาจจะเป็นการสื่อสารทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น แต่ ความรักความทุ่มเทที่จะมีให้กับทางโรงเรียนยังคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราพบกันนะคะทางช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ ทาง Facebook ทาง YouTube หรือทางเว็บไซต์ห้องเรียนสีเขียวนะคะ ก็รอติดตาม รับฟังรับชมข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่จะเข้าเชิญชวนโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันในฐานะผู้ปฏิบัติงาน โครงการห้องเรียนสีเขียว การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะคะ ในปี 2564 นี้ ในปีนี้เราก็ยังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 อยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราเองก็ต้องปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ปรับตัววิถีชีวิตของเราจนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกกันว่า New Normal ทางห้องเรียนสีเขียวเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านฝ่าฟันกับสถานการณ์นี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ถ้าอย่างไรก็ตามก็อย่าลืม ใส่หน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยในเดือนมกราคมนี้ก็มีวันสำคัญวันหนึ่งซึ่งเป็นวันครูนะคะ ก็ทางห้องเรียนสีเขียวก็ขอแสดงความนับถือ แล้วก็ขอแสดงความเคารพกับคุณครูทุกท่านในสถานการณ์นี้นะคะ ที่จะต้องปรับตัวและเสียสละอะไรมากมาย เพื่อให้เหล่าศิษย์ของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถ และไปพัฒนาประเทศชาติของเราได้เป็นอย่างดีต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอให้ช่วยดลบันดาลให้ปีนี้เป็นปีที่ดี และไม่ประสบปัญหาใดๆ และมีความเจริญรุ่งเรืองต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ